สวัสดีเพื่อนๆ บางครั้งในที่ประชุมเราอยากแสดงความเห็นด้วย แบบที่ฟังดูโปร ไม่ใช่แค่พูดว่า yes หรือ I agree. วันนี้เรามี สาม วลีภาษาอังกฤษไว้ใช้แสดงความเห็นด้วยอย่างมืออาชีพมาฝากกัน วลีแรก I completely agree with you. ตัวอย่าง I completely agree with you on that point. แปลว่า เราเห็นด้วยกับคุณอย่างเต็มที่ในประเด็นนั้นเลย วลีนี้ใช้เวลาสนับสนุนความเห็นใครแบบชัดเจน วลีที่สอง That's a great point. ตัวอย่าง That's a great point about reducing costs. แปลว่า นั่นเป็นประเด็นที่ดีมากเกี่ยวกับการลดต้นทุน ใช้เวลาจะชมไอเดียของคนอื่น พร้อมแสดงความเห็นด้วย วลีที่ สาม I was just about to say that. ตัวอย่าง I was just about to say that. I think it's a smart move. แปลว่า เราก็กำลังจะพูดแบบนั้นเลย เราคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีมาก วลีนี้ทำให้เราดูคิดไปในทิศทางเดียวกัน และแสดงความร่วมมือในทีม เพื่อนๆ ลองฝึกใช้วลีพวกนี้ดูนะ จะทำให้ดูเป็นมืออาชีพ และสร้างบรรยากาศดีๆ ในการประชุม ถ้าอยากรู้ว่าวลีไหนที่ช่วยให้สรุปไอเดีย หรือปิดการประชุมแบบเท่ๆ ติดตามต่อได้ใน EP ห้า